โอเค น่าจะไลฟ์แล้วนะครับ วันนี้ทำไมได้มาไลฟ์ยี่ โฟร์ เค นะครับ เมื่อกี้ทดลองไลฟ์จากมือถือแล้วมันมีปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์นะฮะ วันนี้เราก็ไลฟ์กับยี่ไปก่อนนะฮะ เพื่อให้ได้ ที่มันได้ภาพคุณภาพดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ก็วันนี้เรามาแกะกล่องกันเลยนะฮะ แกะกล่องเจ้าตัว Purely Mask นะครับ สั่งมาจาก Ali Express นะฮะ ประมาณ เก้าร้อยกว่าบาทไทย นะฮะ ก็ตัดสินใจอยู่นะว่าจะซื้อตัวนี้ไหมก็จะซื้อเพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย เราก็ต้อง ต้องแบบ ดูแลสุขภาพหน่อย โดยเฉพาะเรื่องอากาศที่หายใจเข้าไปนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมอ่ะออนยาเพนิซิลลินอยู่ กินยาเพนิซิลลินคือเป็นยากดภูมิ อาจจะมีปัญหาเรื่องของ การติดเชื้อได้ง่ายนะฮะ ก็เลยสั่งตัวนี้มา ก็ประมาณสิบวันมั้ง เห็นจะได้ ได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ เก้าร้อยกว่าบาท แกะกันเลยนะฮะ บรรจุภัณฑ์ก็อย่างเงี้ยฮะ เรียบง่ายนะครับ ตามสไตล์ แต่ไม่มีสัญลักษณ์ของคำว่าเสี่ยวมี่เลยนะ มี่เขาอาจจะขอแบรนด์มี่มาใช้อะนะฮะ อืม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมใช้ดูนะฮะ เป็นยังไง เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ วันนี้เป็นการแกะกล่องอย่างเดียว เป็นการใช้ครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า ปกติผมก็ใส่แต่แบบเนี้ย ก็เลยว่าอยากเปลี่ยนอะไรที่มันดูไฮเทคขึ้นบ้าง ดูภายนอกนะฮะ กล่องภายนอกก็จะเป็น KN เก้าสิบห้า PM สองจุดห้า Certified Protection นะฮะ มี Certified มีแบบ รับรองคุณภาพด้วยนะ Certified ด้วย ก็จะเป็นมีแบตเตอรี่ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะฮะ ดี ซี ห้า โวลต์นะฮะ ศูนย์จุดสี่ วัตต์นะครับ เป็นของ ซุนเหน่ง ดอท คอม ดอท ซี เอ็น นะฮะ ซุนเหน่งคืออะไรไม่รู้นะฮะ อ่านว่าซุนเหน่ง ซุนเหน่งนะฮะ เป็นโพลีโพรพิลีน อะไรสักอย่าง ภาษาจีนเยอะมาก ก็ไม่ต้องรู้ <laughs> แกะกันเลย ชวบบรรจุภัณฑ์ ถือว่าดูดีนะฮะ เขาเดี๋ยวนี้เมืองจีนพัฒนาแพ็กเกจได้ดีมากเลย แกะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ อืม แล้วก็เป็นตัวมันเลย พระเอกของเรา อืม สวย สวยไปก่อนเลยเนาะ กล่องยังกับมันมือถือเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ อืม หมดละ หมดแล้วนะครับ นี่นะ อื ตัวกรองอากาศ นะฮะ แผ่นกรอง ให้มาชิ้นเดียว ชิ้นเดียวหรือเปล่าไม่รู้ต้องแกะดูข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบประกอบใช้กันเลยเนาะเพื่อไม่ให้การเสียเวลา อันนี้เป็นคู่มือนะครับ คู่มือ โอเค สำหรับที่ใครที่รักสุขภาพเนาะแล้ว ต้องอยู่ในสถานที่อากาศไม่ค่อยดีผมก็แนะนำใช้พวกนี้ อ๋ออันนี้มีให้แล้วนะครับอันนี้คือชุดสำรองนะครับ โอ้โห หนาเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่า ขายของแป๊บหนึ่ง
ครับ
ครับผม
ซื้อยาแก้ไอนะครับ
เอายาเม็ดยาน้ำครับ
ยาเม็ด
ไอแห้งไอเสมหะครับ
ไอเสมหะ
เป็นกี่วันแล้วครับ
สามวัน
มีน้ำมูกไหม
ไม่
เจ็บคอไหม
เจ็บ
โอเคเดี๋ยวให้ฆ่าเชื้อกับแก้ไอนะ ไม่แพ้ยานะ
ไม่แพ้
เอาแบบไม่ง่วงเนาะ
ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้าเนาะ กินจนหมดนะครับ แต่ยังไม่ได้กินยาอะไรมาใช่ไหมครับ
ไม่ได้กินครับ
สามสิบเก้ากิโล อันนี้ทานจนหมดนะครับฆ่าเชื้อแก้เจ็บคอ เป็นร้อยเดียวจ้ะ ครับผม
เท่าไหร่ครับ
มีเท่าไหร่มีพอไหมเนี่ย
เท่าไหร่
เดี๋ยวคิดแปดสิบก็บอกครับ แปดสิบบาท กดตังค์ไม่พอ มอไหนแล้วเนี่ย
ทำเลยครับ
กวคอ๋อ ครับ
อันนี้เท่าไหร่
ซองละสิบบาท ครับ นี่ตัวนี้ ผมก็ไม่รู้แกะออกมายังไงเหมือนกันนะเนี่ย งั้นยังไม่ต้องแกะออกมานะครับ อืม งั้นเราก็ลองใส่ดูเลยดีกว่า เพื่อไม่การเป็นเสียเวลา เหมือนเขาจะประกอบมาให้แล้วนะครับ ก็เหมือนจะใส่ได้เลย อ๋อ นี่กดเปิดนะครับตรงนี้ เหมือนกดครั้งเดียวจะไม่ติดนะ อันนี้เป็นปุ่ม เอ่อ ที่เสียบชาร์จ ยู เอส บี นะฮะ อ๋อ กดค้างจะติดเลยนะฮะ อ๋อ แจ่มแจ่ม สรุปใส่ได้เลยนะเนี่ย อืม ไม่ได้หนักมาก เป็นไงบ้างครับ อืม โอเคเลย มันติดเชื้อโรคอะไรสักอย่าง เหมาะกับตอนขับมอเตอร์ไซค์ แต่ถ้าใส่ทั่วไปไม่ค่อยเหมาะนะเนี่ย มันจะดูว่าเราบ้ามาก ถ้า ถ้าไฟติดอย่างนี้แสดงว่า พัดลมหมุนนะครับ ก็กด ปิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไฟจะดับ อืม ค่อนข้างโอเคนะ ใช้ได้เลยแหละ เหมาะกับการขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย เดินในที่สาธารณะก็ได้ สรุปก็ใช้ได้นะครับ อืม ทับกับใส่แมสปกติได้เลย เดี๋ยวลองไม่เปิด ตัวแฟนมันดูนะครับ พัดลมดู มันจะขึ้นฝ้าด้วย สองขวด
ขวดเดียวค่ะ
เดี๋ยวเนาะ
กระเป๋าไม่มี
ใส่ถุงไหมงั้น
จ้ะ
<laughs> ถุงไหม กล่องไม่เอา จ้ะ ไม่วันนี้เอา
ลดโลกร้อน
ไม่วันนี้เอาขวดเดียว
น้อยมาแค่นี้
แล้วจะ ขอบคุณครับ
ให้เซ็นไหมล่ะ
โอเค งั้นลาไปแล้วครับวันนี้กับ เก้าร้อยกว่าบาท ไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะถึงกับว่า ถ้าใครอยู่ในพื้นที่แบบ ฝุ่นเยอะหรืออะไรเงี้ย ผมว่าโอเค อืม แล้วมันก็มีตัวสำรองมาให้ด้วย คือผมว่าถ้าใครได้ใช้จริงก็ถือว่าคุ้มนะครับ อืม ถือว่าคุ้มเลย แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้ก็ ไม่คุ้ม ไม่รู้จะซื้อมาทำไม นะครับ ผมเอาไว้ใช้ใส่ ขับมอเตอร์ไซค์นี้น่าจะดีมาก นะครับ ค่อนข้างตอบโจทย์การขับมอเตอร์ไซค์ โอเค อันนี้ก็ลาไปแค่นี้แล้วกัน ก็ถือว่าโอเค อืม ไปแล้วครับงั้น สวย ผ้าถือว่าโอเคนะครับ อืม เดี๋ยวลองใส่หมวกกันน็อกดูดีกว่า ใส่ได้หมวกกันน็อกได้เลย อืม มันดีตรงทับแมสอันเดิมได้เลยนะฮะเนี่ย แต่ข้อเสียคือผมว่ามันแพงไปเนาะอืมแพงไปสำหรับราคาเก้าร้อยกว่าบาท เค เอ็น เก้าสิบห้า พี เอ็ม สองจุดห้า เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า เค เอ็น เก้าสิบห้า มันแปลว่าอะไรตรงเนี้ย Certificate เนี่ย เค เอ็น เก้าสิบห้า กับ พี เอ็ม สองจุดห้า ไปครับ
มียาอันนี้ไหมคะ เนี่ยค่ะ
พี เอ ครีมยี่ห้อนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ยี่ห้อนี้เลยไม่มีเหรอครับ
แล้วเดี๋ยวอีกอันหนึ่ง เห็นไหมคะ
คีโตของไนโซลอเหรอ ในในนิสลอ ไม่ใช่ไนโซลอ ก็ไม่มี
ไม่มีอ๋อ
ยี่ห้อเป๊ะเลยใช่ไหม
ใช่
มีแต่ตัวยาเดียวกันคนละยี่ห้อ
แต่ก็ตัวยาเดียวกันทั้งสองเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวไว้ก่อนฝากมาซื้อขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับผม โอเควันนี้ไปแล้วครับลาแล้วครับสวัสดีครับ ไม่มีอะไร เมื่อแต่เราเมื่อกี้ยังไม่ลายังไม่ลาเดี๋ยวก่อนเราดู เค เอ็น เก้าสิบห้า คืออะไรก่อน มาตรฐาน เค เอ็น เก้าสิบห้า นะครับ ได้ความรู้กันหน่อยเนาะ นี่นะฮะมาตรฐาน เค เอ็น เก้าสิบห้า เค เอ็น เก้าสิบห้า หมายถึง กรองอนุภาค ขนาดเฉลี่ย ศูนย์จุดสาม ไมครอนนะครับ ได้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ก็คือกรองอนุภาคที่เล็กกว่า ไม่ใช่เล็กกว่า คือเฉลี่ย ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรองดักจับพวกอนุภาค ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ เค เอ็น เก้าสิบห้า เนาะ แล้ว พี เอ็ม ยี่สิบห้าเหรอ พี เอ็ม สองจุดห้า คือ อ๋อ ก็คือกรองอนุภาคฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า อืม สรุปมันกรองได้ ศูนย์จุดสาม ไมครอนกับ ฝุ่นละออง ศูนย์จุดห้า ไมครอน อืม ประมาณนี้แหละครับ ก็คือได้ทั้งสองมาตรฐาน ใครอยู่ภาคเหนือเจอหมอกหมอกควันก็เหมาะสมนะครับ ก็ไม่ร้อนมากนะ พัดลมก็ดูดดีอยู่ โอเค งั้นไปแล้วครับ สวัสดีครับ พอแค่นี้ก่อน ฝากไว้ด้วย